สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ เตรียมการแล้วทบ.ลั่นประชุมเอเปกเสริมเครื่องมือพิเศษ เข้มชายแดน พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบกให้สัมภาษณ์ถึงการดูแลการประชุมเอเปก 2022 โดยเฉพาะการประกบติดกลุ่มเคลื่อนไหวในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ว่า ตนกำชับมาโดยตลอด ซึ่งเราก็ดำเนินการตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่แล้ว ทั้งก่อน ระหว่างและหลังการประชุมเอเปก 2022 ตอนนี้ทุกหน่วยปฏิบัติก็เตรียมการเอาไว้หมดแล้ว ตนได้เน้นย้ำไปถึงเรื่องการดูแลพื้นที่ช่องทางธรรมชาติต่างๆ รวมถึงการเสริมเครื่องมือพิเศษเข้าไปด้วย ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการประชุมเอเปก 2022 อย่างเดียว เราก็ดูแลมาตลอดอยู่แล้ว ตามแนวชายแดน ทั้งเรื่องของแรงงานต่างด้าว การลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ยาเสพติดที่ดูแลเข้มงวดมาโดยตลอด อย่างไรก็ดี ในช่วงที่จะมีการประชุมเอเปก 2022 เราก็เน้นย้ำและเสริมเครื่องมือพิเศษต่างๆลงไป รวมถึงงานด้านการข่าวที่มีการประสานงานกับประเทศเพื่อนบ้านด้วย ความคืบหน้าล่าสุด เพื่อไทยซัดประยุทธ์ 8 ปี ใช้งบหลักล้านล้าน น้ำท่วมน้ำแล้ง ซ้ำซาก จี้เพิ่มประกันรายได้ชาวนา นายนพพล เหลืองทองนารา สส.พิษณุโลกพรรคเพื่อไทยกล่าวว่า รัฐบาลสอบตกแก้ปัญหาน้ำ ตลอด 8 ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี บริหารจัดการน้ำอย่างไร้ประสิทธิภาพ และแย่ลงกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นน้ำแล้ง น้ำล้น มีปัญหาทั้งหมด แม้น้ำท่วมเป็นภัยพิบัติธรรมชาติก็จริง แต่สามารถป้องกันได้ หากมีการบริหารจัดการที่ดี สามารถลดความเสียหายได้ แต่รัฐบาลไม่ทำ หรือทำแบบไม่รู้อะไร ว่าจะทำอะไร ไร้ประสบการณ์ ไม่เคยสรุปบทเรียนที่ผ่านมา 8 ปีที่ผ่านมานั้น น้ำท่วม น้ำแล้งซ้ำซาก ไร้การแก้ไขปัญหาอย่างมีระบบ งบประมาณที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการน้ำ รัฐบาลใช้งบประมาณมหาศาล เพราะรัฐบาลซ่อนงบประมาณเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำไว้ตามกระทรวงทบวงกรม หากคิดเป็นตัวเลขตลอด 8 ปี ไม่ต่ำกว่าหลักล้านล้านบาท แต่ไร้ประสิทธิภาพไม่สามารถแก้ปัญหาได้เลย นายนพพลกล่าวต่ออีกว่า ภายใต้ระบอบประยุทธ์ คือเป็นความโชคร้ายของเกษตรกรไทยต้องเจอกับน้ำท่วมก็หนักแล้ว แต่ต้องมาพบกับรัฐบาลที่ไม่ให้ความสำคัญ กับภาคเกษตรกรพี่น้องประชาชนที่ ประสบเหตุจะได้รับค่าชดเชยส่วนต่างราคาข้าวและค่าชดเชยการเก็บเกี่ยวรายละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่เป็นส่วนที่ชาวบ้านรออยู่หวังว่าจะมาต่อทุนและดูแลครอบครัวแต่ผิดหวังแม้นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เคยรับปากกับเกษตรกรทั่วประเทศว่าจะจ่ายให้งวดแรกไม่เกิน 15 ตุลาคม น่าเสียใจที่การประชุมคณะรัฐมนตรีในครั้งที่ผ่านมา นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ไม่นำเรื่องการช่วยเหลือเกษตรกรเข้ามาที่ประชุมครม.และเกษตรกรจะได้เงินเมื่อไหร่ในส่วนของโครงการการประกันรายได้เกษตรกรหากไม่มีการปรับเกณฑ์ราคากลางเกษตรกรที่นำข้าวไปเข้าร่วมโครงการไม่มีทางได้ตามราคาที่รัฐบาลประกันไว้เพราะจะถูกหักความชื้นไม่ต่ำกว่า30%ดังนั้นเกษตรกรขายได้ราคาที่ต่ำกว่ามาก ที่เป็นเช่นนี้เพราะรัฐบาลไม่เคยเห็นใจเกษตรกร ในขณะที่ต้นทุนสูงขึ้นแต่ราคาประกันไม่ปรับขึ้นดังนั้นการกระทำของรัฐบาลไม่ยุติธรรมกับเกษตรกรชาวนาเลยนายนพพลกล่าว ความคืบหน้าล่าสุดสมคิดชี้เศรษฐกิจปีหน้าอ่วมแน่แนะรัฐบาลเตรียมตัวแต่เนิ่นๆไม่ใช่คิดแต่เรื่องการเลือกตั้ง เมื่อเวลา 13 นาฬิกาที่จังหวัดพัทลุงนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ประธานพรรคสร้างอนาคตไทยให้สัมภาษณ์ถึงการลงพื้นที่จังหวัดพัทลุงว่า เพื่อเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครและพบปะพูดคุยกับประชาชนถึงแนวทางการพัฒนาภาคใต้คิดว่าการเมืองต้องทำอย่างสร้างสรรค์ต้องบอกว่าเมื่อนักการเมืองเข้ามาแล้วจะพัฒนาอย่างไร ผู้สื่อข่าวถามว่ามองอย่างไรหากมีการฟอร์มทีมรัฐบาลแล้วเป็นชุดเดิมภาพรวมของเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร นายสมคิดกล่าวว่า ต้องพูดเป็น2ตอนว่าตอนแรกเศรษฐกิจปี 2566 นั้นไม่ดีแน่นอนและไม่ใช่การคาดคะเนเพราะดูตามนโยบายที่สหรัฐอเมริกาทำอยู่ตอนนี้ เขามองที่ประเทศเขาเป็นสำคัญทั้งการขึ้นดอกเบี้ยเขาอาจจะรอดแต่ประเทศอื่นทั่วโลกนั้นได้รับผลกระทบ แต่จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับว่าจะเตรียมตัวพร้อมอย่างไรซึ่งทุกรัฐบาลต้องเตรียมเอาไว้และประมาทไม่ได้ขอให้เตรียมตัวแต่เนิ่นๆเพราะถ้าถึงเวลาแล้วไม่เตรียมจะคิดอะไรไม่ออกเวลานี้ไม่ควรจะมีแนวความขัดแย้งทุกฝ่ายต้องเข้าหากันและหาวิธีการเมื่อถามว่าจำเป็นต้องตั้งวอลลุ่มเพื่อรองรับเศรษฐกิจถดถอยหรือไม่ นายสมคิดกล่าวว่าที่จริงรัฐบาลมีครม.เศรษฐกิจ นายกรัฐมนตรีสามารถเรียกประชุมได้ทุกเมื่อโดยให้เอาคนที่รู้เรื่องจริงจังจริงใจ เข้ามาดูแลและประเมินว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรขอย้ำว่าความจริงใจและข้อเท็จจริงเป็นเรื่องสำคัญไม่ใช่เวลาที่จะคิดแต่เรื่องเลือกตั้ง เพราะกว่าจะเลือกตั้งกลางปีหน้าเวลานี้ให้ผ่านไปถึงกลางปีให้ได้ก่อนอย่าให้ประชาชนต้องลำบากความคืบหน้าล่าสุดสร้างแนวเพื่อไทยก้าวไกลมั่นประจันกับประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่ว่าชื่อของนางสาวแพทองธารชินวัตรไม่ว่าชื่อของนายเศรษฐาทวีสินไม่ว่าชื่อของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เมื่อนำมาวางเรียงกันเคียงชื่อกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ก่อให้เกิดการเปรียบเทียบสร้างความแตกต่างให้ปรากฏเป็นอย่างสูงยิ่งเมื่อนำองค์ประกอบจากชื่อของนายอนุทินชาญวีรกูลแห่งพรรคภูมิใจไทยชื่อของนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์แห่งพรรคประชาธิปัตย์มาเสริมเติม ยิ่งสร้างความแตกต่างอย่างสูง เป็นความแตกต่างที่แทบมิได้อยู่เหนือจินตนาการเพราะความรับรู้ของประชาชนนับแต่หลังรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม 2557 มีความแจ่มชัด พลันที่มีการโยงให้เห็นถึงสายสัมพันธ์และความต่อเนื่องเชิงอุดมการณ์ระหว่างรัฐประหารเมื่อเดือนกันยายน 2549 กับรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม 2557 เข้าด้วยกันยิ่งเจ็บปวด เป็นความเจ็บปวดเมื่อเห็นการทำร้ายทางการเมืองจากคุณทักษิณชินวัตรถึงธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ การผนึกตัวระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลจึงจำเป็น ยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยเมื่อประสานกับยุทธศาสตร์ของพรรคก้าวไกลจากการมองผ่านนางสาวแพทองธารชินวัตรคุณเศรษฐาทวีสิน พิธาลิ้มเจริญรัตน์มีความสำคัญเนื่องจากทั้งหมดนี้คือยุทธศาสตร์แห่งความหวังในการพลิกฟื้นประเทศไทยใหม่ ประเทศไทยที่ก้าวหน้า ความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญอันทำให้ยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลทรงความหมายเพราะไม่เพียงแต่เป็นความหวังหากแต่ยังไม่ได้อย่าขาดจากอดีตตรงกันข้ามเป็นอดีตแห่งความสำเร็จที่พรรคไทยรักไทยเคยลงมือทำมาแล้วอย่างที่เรียกว่าประชาธิปไตยกินได้ขณะเดียวกันก็สรุปบทเรียนจากที่เคยละเลยบางส่วนเอาไว้ด้วย นั่นก็คือการรุกไปข้างหน้าด้วยการปรับและยกเครื่องด้วยการปฏิรูปและปรับโครงสร้างประเทศมิให้ย้อนสู่วงจรอุบาท มีความจำเป็นในการผนึกตัวรวมพลังในเชิงความคิดระหว่างแนวทางของพรรคเพื่อไทยและแนวทางของพรรคก้าวไกลอย่างสร้างสรรค์และบนพื้นฐานแห่งความเป็นประชาธิปไตย พลังหนึ่งรุกเพื่อเอาชนะ พลังหนึ่งรุกเพื่อการเปลี่ยนแปลงในที่สุดแล้วก็คือการสร้างนฤมิตกรรมใหม่ในทางการเคลื่อนไหวในการประสานความคิดและการเมืองเข้าด้วยกัน เป็นก้าวแรกที่จะกำราบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลงได้